สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญเสมาหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ออกปีพ.ศ. 2512 เนื้อทองแดงกะไหล่ทองจังหวัดสุพรรณมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำคอนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดลำคอนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวนอนนะครับนูนคมขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกนะครับในการพิจารณาของผมนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนกลมๆนะครับปูดขึ้นมาบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมด้านบนตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีก้อนกลมๆนะครับปูดนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับตรงมุมหัวไหล่นะครับตรงฝั่งซ้ายมุมล่างนะจะมีเส้นลวดนะครับ2เส้นนะครับโค้งคมลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงหัวไหล่นะครับผมตรงมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีเส้นลวดนะครับโค้งคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมมุมล่างเนี่ยจะเป็นเส้นแตกเฉียงนะครับตรงลักษณะแบบนี้นะแต่ด้านบนเนี่ยจะโค้งลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงผมท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นแนวตรงขึ้นไปนะครับผมบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงผมท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมตรงขึ้นไปนะครับบนพื้นเหรียญนะครับเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆลักษณะแบบนี้นะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับเห็นไหมเป็นขีดหนาๆนะครับผมเป็นแนวตรงนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมล่างตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเล็กน้อยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกลางนะครับผมตรงเส้นลวดกระหนกบริเวณตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปนะครับเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะครับจะต้องคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะด้านหน้ากันบริเวณรูเจาะมุมด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะรูเจาะตรงมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยในความเข้าใจของผมนะพื้นเนี่ยก็จะตึงนะครับผมแล้วก็จะมีผื่นๆนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นฝั่งซ้ายตรงกลางลักษณะของพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับตรงกลางมุมด้านบนนะบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณตรงเนี้ยพื้นนะครับผมจะมีผื่นๆนะครับลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญแบบโดดเด่นเลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่านบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระผมก็จะเป็นเส้นลวดหนานะครับผมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะบริเวณตรงเส้นลวดสังกติตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตบริเวณด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันบริเวณจุดสังเกตด้านหลังนะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีขีดนะครับผมติดกับเส้นลวดยันหลายๆขีดอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมอยู่ด้านบนนะครับเห็นไหมขีดตรงพื้นเหรียญเนี่ยเป็นขีดสั้นๆนะครับผมหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงอักขระนะมุมตรงกลางฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นแนวตรงอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงอักขระบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับผมเป็นแนวตรงนะครับผมเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงหัวสระอุนะครับผมจะมีเส้นเชื่อมนะครับติดกับตัวมอมานะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงหัวสระอุเนี่ยจะมีเส้นเชื่อมนะครับผมติดกับตัวมอม้านะครับผมเป็นเส้นลวดหนานูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3นะครับผมในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะเฉียงนะครับผมเล็กน้อยเป็นเส้นลวดคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญเลยนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระตรงนี้จะมีเส้นแตกเฉียงนะครับผมบนพื้นเหรียญคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับเป็นเส้นลวดเล็กคมลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่4นะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมตรงปลายเลข2นะจะมีขีดนะครับผมขึ้นมาบนพื้นเหรียญอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมตรงปลายเลข2นะครับผมบริเวณตรงปลายเนี่ยจะมีขีดนะครับผมขึ้นมาอีกทีหนึ่งบนพื้นเหรียญนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมตรงปลายเนี่ยจะเป็นเข็มเล็กๆนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยมุมฝั่งซ้ายนะก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะมุมฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านหลังเนี่ยก็จะตึงกว่าด้านหน้านะแล้วขอบมุมด้านบนเห็นไหมครับก็จะเป็นขอบเรียบลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับหนานะครับเป็นเหลี่ยมๆนะครับนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญเล็กน้อยนะอันนี้ก็คือเส้นลวดอักขระนะครับผมด้านข้างเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะมีรอยขีดขีดลักษณะแบบนี้นะในความเข้าใจของผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะบริเวณนะครับผมบริเวณด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมตัวตัดนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาอันนี้ก็คือมุมนะครับผมตรงกลางนะครับผม มีแบบนี้นะผมยินดีรับเช่านะครับผมมูลค่าตลาดที่ผมนำมารีวิวเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักพันกลางถึงหลักพันปลายนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะตัวตัดนะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะบริเวณนะครับผมหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตัวตัดนะตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงกลางนะถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะครับผมอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมลักษณะนะครับผมจดจำให้แม่นนะครับด้านข้างนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจมีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ